พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาตุ ประทานพระบรมโอกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้า วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบสามนาที พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาตุ เสด็จลงณศาลาดุสิตดาลัย สวนจิตรลดา พระราชวังดุสิต ประทานพระวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าตามลำดับดังนี้ พลตำรวจเอกอิสระอิสระพันธ์สนิทวงศ์ณอยุธยา ประธานมูลนิธิสายปัญญาสมาคม ในพระบรมราชินูปถัมภ์ ประธานคณะกรรมการจัดงานกาล่าดินเนอร์ หนึ่งร้อย ปี ร้อยคุณค่าสายปัญญาสง่าฉวี นำคณะกรรมการจัดงานกาล่าดินเนอร์ หนึ่งร้อย ปี ร้อยคุณค่า สายปัญญาสง่าฉวี เฝ้า ถวายเงินรายได้จัด จากการจัดงาน เพื่อสมทบทุนมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยาก สภากาชาดไทย ศาสตราจารย์ชัยยศเหมะรัชตะ นายกสภามหาวิทยาลัยราชพฤกษ์ พร้อมคณะกรรมการสภามหาวิทยาลัยราชพฤกษ์ และคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยราชพฤกษ์ เฝ้า ถวายปริญญาวิทยาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาสาธารณสุขศาสตร์ และฉลองพระองค์ครุย ท่านผู้หญิงปริยาเกษมสันต์ ณ อยุธยา ประธานกรรมการมูลนิธิ พัฒนาสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา นวมินทราชินี นำผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงสาธารณสุข คณะกรรมการและเจ้าหน้าที่ของมูลนิธิ พัฒนาสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา นวมินทราชินี และผู้อำนวยการสร้างสถานี และผู้อำนวยการสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติเฝ้า กราบทูลรายงานผลการดำเนินงานของมูลนิธิ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในโอกาสนี้ประธานพระวโรกาสให้ผู้มีจิตศรัทธาบริจาคเงินสมทบทุนมูลนิธิ และผู้ทำคุณประโยชน์แก่มูลนิธิเฝ้า รับประทานเครื่องหมายตอบแทนเข็มมูลนิธิ เภสัชกรอภิสิทธิ์ ฉัตรธนานนท์ ประธานคณะกรรมการบริหารมูลนิธิ คุณแม่คุณภาพ นำนางสาวพรเพ็ญเดชวิไลศรีและครอบครัว เฝ้าถวายเงิน เพื่อสมทบกองทุนโรคมะเร็งในเด็ก ในพระอุปถัมภ์ของพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาตุในโอกาสนี้ประธานพระบรมโอกาสให้ศาสตราจารย์นายแพทย์สุรเดชหงอิง เลขาธิการกองทุนโรคมะเร็งในเด็กในพระอุปถัมภ์เฝ้า รับประทานเงินดังกล่าว และคณะผู้เข้าเฝ้า เฝ้ารับประทานเข็มกองทุนโรคมะเร็งในเด็กในพระอุปถัมภ์ด้วย นายสมพรเทพสิทธานางคณิษฐาบุญราช รองประธานกรรมการอำนวยการ มูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์นำผู้แทนเยาวชนผู้ได้รับทุนของมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์ที่เข้าร่วมโครงการปฏิบัติธรรมถวายเป็นพระกุศล แด่พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาทินัดดามาตุในโอกาสที่จะเจริญพระชนษาห้ารอบ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ พร้อมด้วยคณะกรรมการเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์และผู้อุปถัมภ์การจัดโครงการเฝ้ารับประทานพร ในโอกาสนี้ประธานพระวโรกาสให้คณะกรรมการมูลนิธิและผู้อุปถัมภ์การจัดโครงการเฝ้ารับประทานของที่ระลึก
ไปที่เราจะปฏิบัติ เพราะว่า ให้แก่ครอบครัว